หญิงสาวคนหนึ่งจับศีรษะของชายหนุ่มฟาดมันอัดเข้ากับตู้เกมอาร์เคดเพราะในใจของเธอการแพ้เกมนี้หมายถึงการสูญเสียชีวิต แต่เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไม เราต้องย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ชั่วโมงก่อนหน้านั้น ที่นี่ไม่ใช่บาร์ธรรมดา มันเป็นสถานที่สำหรับคนตาย ที่เกมเดียวจะตัดสินว่าคุณจะขึ้นสวรรค์หรือดิ่งลงนรกไปเลย หญิงสาวคิดว่าเป็นเรื่องตลก เธอเลยกดปุ่มเริ่มเกมอย่างไม่ใส่ใจ ในวินาทีต่อมา ตู้เกมอาร์เคดสองเครื่องก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ทั้งสองรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ตัวเกมอนุญาตให้เล่นได้เพียงตัวเดียว นั่นคือตัวของพวกเขาเอง เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น หญิงสาวไม่ใช่คอเกม เธอแพ้ในรอบแรกแทบจะทันที จากนั้นอาการปวดหัวก็มาเยือน ความทรงจำก็ไหลทะลักเข้ามา เธอเคยตกหลุมรักแต่งงาน มีลูกถึง 5 คน แต่ชีวิตคู่ไม่ราบรื่น เธอละทิ้งความรับผิดชอบ ปล่อยให้ลูกๆดูแลกันเอง รอบที่ 2 เริ่มต้นขึ้น คราวนี้ชายหนุ่มเป็นฝ่ายรุก บาร์เทนเดอร์ยืนอยู่ด้านข้าง เขากดสวิตช์บน controller ลูกบอลที่คันบังคับของชายหนุ่มก็หลุดออกมา และหญิงสาวก็ได้ชัยชนะไป ตอนนี้เขารู้สึกปวดหัวอย่างประหลาด ภาพความทรงจำในวัยเด็กหวนคืน เสียงแม่ดุด่า และการทะเลาะของพ่อแม่ การหย่าร้าง และการแต่งงานใหม่ของพ่อ แม่เลี้ยงของเขาพยายามจะรัก พยายามมอบสิ่งดีๆให้เขา แต่เขากลับปฏิเสธ ก่อนรอบสุดท้ายจะเริ่ม หญิงสาวก็ได้รู้บางอย่าง บาร์เทนเดอร์กล่าวว่า ถ้าใครแพ้เกมก็จะตายจริง ๆ สีหน้าของเธอเริ่มจริงจัง รอบสุดท้ายเริ่มต้น หญิงสาวกดปุ่มอย่างบ้าคลั่ง เธอเผลอไปกดท่าไม้ตายที่ซ่อนอยู่ ลูกๆของเธอปรากฏบนหน้าจอร่วมกันโจมตีชายหนุ่ม แต่ทำได้เพียงแค่สร้างรอยขีดข่วนเล็กน้อย เธอตกใจและเห็นลูกคนหนึ่งกำลังขี่คอของชายหนุ่มในเกม เธอพยายามโจมตี แต่ลูกบอลที่คันบังคับของเธอก็หลุดออกมา บาร์เทนเดอร์แทรกแซงเกมอีกครั้ง และในวินาทีต่อมา ความกลัวก็ครอบงำเธอ หญิงสาวควบคุมตัวเองไม่ได้ เธอทำร้ายชายหนุ่มโดยฟาดศีรษะเขาเข้ากับตู้เกม เป็นสิ่งที่บาร์เทนเดอร์อยากเห็น คือด้านมืดที่น่าเกลียดของธรรมชาติมนุษย์ เมื่อเธอได้สติ ชายหนุ่มล้มลงนอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้น หญิงสาวตะโกนให้บาร์เทนเดอร์เรียกรถพยาบาล แต่เขากลับบอกให้เธอเล่นต่อไป ในขณะเดียวกัน ความทรงจำของชายหนุ่มก็ลึกขึ้น เขาจำค่ำคืนที่แม่เลี้ยงทำอาหารเต็มโต๊ะให้ แต่เขากลับเลือกกินบะหมี่อยู่ในห้อง เขาเผลอได้ยินเธอพูดกับพ่อ เธอปรารถนาเพียงให้เขาเรียกเธอว่าแม่ หัวใจของชายหนุ่มเจ็บปวด เขาตื่นขึ้น หยิบจอยสติ๊กและกระตุ้นความสามารถพิเศษของตัวเอง แม่เลี้ยงปรากฏบนหน้าจอต่อสู้เพื่อเขา ผู้เล่นทั้งสองเหลือพลังชีวิตริบหรี่ คนหนึ่งสู้เพื่อลูกๆ อีกคนสู้เพื่อแม่เลี้ยง พวกเขาพุ่งเข้าใส่กันในการปะทะครั้งสุดท้าย และทันใดนั้นชายหนุ่มจำได้ว่าเขาจากไปเพราะยอมแพ้ต่อชีวิต หญิงสาวจำได้ถึงความตายของเธอเอง เธอเริ่มลงมือด้วยความโกรธ แต่กลับถูกตอบโต้จนสิ้นใจ เกมจบลงด้วยผลเสมอ หญิงสาวโกรธจัดพุ่งเข้าใส่บาร์เทนเดอร์ แต่เส้นด้ายก็พันธนาการเธอเอาไว้ เธอกรีดร้องออกมา แกเคยรู้ไหม ฉันทุกข์มาทั้งชีวิต แต่พอจะได้มีความสุขกับลูกๆ แกกลับบอกว่าฉันตายแล้ว ใช้เกมมาตัดสินฉัน ชายหนุ่มยืนนิ่งทั้งน้ำตา เขาเสียใจที่ไม่เคยทำให้แม่เลี้ยงสมหวัง และจากโลกไปอย่างง่ายดาย ในท้ายที่สุด ชายหนุ่มถูกส่งขึ้นสวรรค์ ส่วนหญิงสาวถูกลากลงสู่นรก